เออบ้านเก่า
บ้านหลังที่เข้าไปเช่าอ่ะ
เห็นไหมทำไมพี่นิดถึงรู้ใช่ไหมพี่นิดถึงถามหนูบอกว่า
พอย้ายมามันหมดจริงๆหมดเลยอ่ะแบบ
อ้าว
หมดตัวเลยหมดทั้งที่ทั้งรถ
หมดหาเลยแบบนี่พี่ว่าหมดจนแบบไม่เหลืออะไรอ่ะ
แล้วหนูพูดถูกไหมหนูพูดถูกไหมพี่ปูหนูบอกว่าเขาไม่ให้นอนถูกไหมแล้วเราถามแล้วถามบอกว่าจะแก้ไขยังไงให้ช่วยก่อนถูกไหมที่พี่นิดบอกเห็นไหม
อืม เออ แต่ก่อนอยู่บ้านมีเงิน ซอยแหบช่วงนั้นเนาะอีแหบโดนรถช่วงอีแหบ
เออ
เลิกก็อีนั่นไม่รถส้น
อ่ะ
มีความคิดที่จะ
รถหยังแต่ก่อนเอารถใหม่ๆ
ไปเช่า แบบห้องอยู่ไม่อยากอยู่ตรงนั้นคือหงุดหงิด
คิด ใช่ใช่ลูกใช่เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่นิดผ่านไปเดี๋ยวพี่นิดไปแปดริ้วเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่นิดโทรหาเดี๋ยวให้พี่เอมารับพี่อยู่ที่แปดริ้วก็ได้อยู่บ้านพี่ชายเดี๋ยวพี่นิดไปดูให้
อืม
เออว่ามันจะทำยังไงได้แก้ยังไงได้เดี๋ยวพี่นิดช่วย
อืม
พี่ไม่ได้ไปเอาอะไรกับหนูนะ
สวดถอนต้องเอาพระหรือเปล่าหรือว่า
เอาพระค่ะ
พระ
มันต้อง
พระอย่าง
ต้องใช้พระ
เอาพระ
เดียว
พระสวด
แล้วต้อง
พระไม่
ใช่
ถอน
พี่เอพระเก้าองค์อ่ะ
เพราะว่าเจ้าที่ตรงนี้ดีมากพี่หลุนดีมากท่านให้เห็นไหมลูกในเรื่องการเงิน
อืม
เวลาขออะไรก็ได้
ถ้าเกิดทำถูกราชินีถือเงินเลยนะมีทรัพย์สมบัติเป็นคนมีตังค์
ถ้าไปเอาคนธรรมดาถ้าวิชาถ้า
เออถ้าเกิดหนูทำถูกนะ
คนมันบ่คือพระดอก
บุญไม่ถึงไม่ได้
ไม่ได้ปู่ทำคนเดียวไม่ได้ทำไม่ได้ต้องใช้พระอย่างเดียว
ใช่เลย
ต้องใช้พระ
บารมีเขาไม่
จำได้
ต้องใช้
ถึง
เปล่าเลยแตงเขาเอาพามาสวดให้เปล่า
พระ อ่ะหนูนึกถึงอ่ะพี่เอถามให้น้องซิ
อ่าไอ้ หนูจะไปอยู่บ้านหลังนั้นมันว่าแตงบ้านแม่นั่น
เออถ้าเกิดก็ไปอยู่บ้านกับนี้ดีกว่าไปเช่า
เออกลับไปนอนที่บ้านเราได้ไหม
อ่ะเอาไหมพี่นี่สามใบนึกถึงบ้านลูกนึกถึงว่าเรากลับ
อ่า นึกถึงบ้านหลังนั้นว่า อยากเข้าจะไม่นอนตรงนี้แต่เข้าไปนอนบ้านน่ะ
บ้านหลังเก่า
ที่บ้านแม่
บ้านแม่
อ่ะบ้านแม่
นึกภาพเอาแล้วก็อธิษฐานเอาเออ
นอนบ้านแม่
แล้วมีอันนึงที่นิดพูดนี่บอกว่าถ้าเกิดทำงานจะอยู่กับที่ไม่ได้นอนกับที่ไม่ได้ที่หนูพูดเห็นไหมจะมีการเคลื่อนย้าย
อืม
ใช่ไหมที่พี่นิดพูดมันจะต้องมีการเดินทางไปมาไปมาเห็นไหม เออเพราะเขาขึ้นมาเตือนเราตั้งแต่ที่แรกแล้วนะพี่ปูใช่ไหมพี่เอ๋ที่นิดพูดตั้งแต่แรกไหม
เออเออ
เออจะมีงานใหม่เข้ามาหรืออะไรเนี่ยแฟนอะจะต้องมีการเคลื่อนย้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยที่พี่นิดพูดอะลูก
อืม
ไปเลย จับมือหน่อย ปัญหาทุกอย่างมันจะจบสิ้น เนี่ยไพ่ใบนี้เขาบอกว่า The Death ผีเห็นไหม แล้วไพ่ใบนี้หนูเจอทางแล้วเนี่ยคุณคนลุก เจอทางอย่างจังเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยตอนนี้หนูลังเลอะไรอยู่ลูกหนูลังเล
จะไปดีหรือไม่ไปดีอ่ะ
ลังเลภาวะพะวงหนูลังเลอยู่
หนูอยากไปหนูอยากไปอย่างเดียวแล้วแต่
ถ้าเกิดหนูอยู่ด้วยกัน
เต้มันไม่ไป
แต่จนบอกว่าบ่ให้ไปเนาะ
เอาตรงๆเลย
อืม
ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันตรงนี้พี่นิดจะบอกไว้เลยหนูจะไม่ถูกกันหนูจะทะเลาะกันกับแฟนเผลอๆหนูไม่เลิกกันก็ตายจากกันหนูจำคำที่พี่พูดได้ไหมว่าแฟนหนูป่วยหรือเปล่า
ค่ะ
จำได้ไหมนั่นแหละให้ไปซะเนี่ยให้ย้ายซะและอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ถ้าเกิดหนูย้ายหนูจะเจอโลกหนูจะเจอทางหนูจะเจอแสงสว่างอย่างจังไพ่ใบนี้เหมือนคนใกล้ตายแล้ว
ยากแล้ว
รถตู้ก็จอดไว้ล่างเลยอ่ะ
มีความดีๆเกิดขึ้น มีความที่
นั่งมอไซค์เอา
แบบดีๆเกิดขึ้น
เช้ามาก็เขาเหมือนเป็นเจ้านายสั่งมาร
หนูจะเจอทางจะเจอแสงสว่าง
ถอุ้มคนงาน
น้องนอนได้อ่ะ
หนูจะเจอคนสนับสนุนช่วยเหลือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลักดัน
มานั่งเล่นนั่งอะไรขายของออนไลน์ที่นั่นเอา
ก็กลับดึกก็ได้ไม่เป็นไรแต่อย่า
หนูอย่างเต็มที่
เออแต่
หนูมาหาพี่นิดวันนี้
นอน
เออ
หนูโชคดีมากเลยนะ นึกยังไงมากับเขาเนี่ยโชคดีมากเลยนะพี่เอ๋ที่มาเนี่ย
ไอ้
บังคับพามันมา
พูดถึง
แบบสงสารมัน
ไม่
แตงที่ตรงนั้นก็เป็นที่ทำงานเราเช้ามาเย็นเราขายของออนไลน์นั้นได้
เออ
แล้วไพ่ใบนี้เขาบอกว่า The Death วิญญาณแรง
อืม
เจ้าที่แรงมากไพ่ใบนี้ Death หมายถึงความตายถ้าเกิดทำเกี่ยวกับพวก ถ้าเกิดเป็นไปได้ให้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ หรือเอาอะไรที่เกี่ยวกับพวกโหราศาสตร์ไปเข้าไปมีส่วนร่วม
อืม
โหราศาสตร์ก็เหมือนพระที่เราพูดศาสนาหรือโหราศาสตร์เห็นไหมที่พี่พูดเห็นไหม จะดีเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาอย่างนี้ลูกทำซะหนูต้องมีการเคลื่อนย้ายนะลูกเอาตรงๆเลยพี่นี่จะบอกหนูเลยนะแต่ว่า
พาเขาไป
ถ้าเกิดหนูอยู่ตรงนั้นกับแฟนพี่นิดจะพูดคำหนึ่งว่าถ้าเกิดแฟนหนูไม่ป่วยติดเตียงเพราะพี่พูดอยู่ใช่ไหมเฮ้ยเหมือนนอนสมหรือป่วยถ้าไม่ป่วยติดเตียงหนูไม่ตายจากกันหนูเลิกกัน จริงๆพี่บอกเลยนะพี่ดูใครไม่เคยพลาด เนี่ยหนูทำซะเนี่ยไพ่ใบนี้เจอทางเจอแสงสว่างมันเจอทางมันยังขักเลยเดี๋ยวเหมือน
อืม
เนี่ยหนูทำเลยชีวิตหนูจะดีขึ้น เนี่ยเห็นไหมไพ่ใบนี้ ไม่ได้ว่าจะจับกันได้ง่ายๆนะลูกเจอทางเจอแสงสว่างเจอคนสนับสนุนชีวิตปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมานานมันจะจบสิ้นเห็นไหมถ้าเกิดหนูทำตามพี่หนูจะเคลียร์เลย เนี่ย
เอามาสวด
โอ้โหดีมาก
เอามาสวดถอนบ่หันพระจักองค์เนาะ
สวดถอนเดี๋ยวจะถามพี่ณะเดี๋ยวพี่ณะเพิ่นกลับมาแม่
อืม
แล้วเฮ็ดให้เพิ่นเห็นไหมมันเจอทางมันแล้วเนี่ยพี่
อืม
แต่มันก็วุ่นอยู่อย่างนี้แหละ ก็วุ่นอยู่อย่างนี้แหละ
โอ้ยมาอยู่นี่เลยบ่เบิดเบิด
อาทิตย์ก่อนเองรถชนลูกน้องอยู่หน้าร้านตาย
ออฟฟิศน่ะ ตอนหนูออกไปหนูก็ล็อกไว้ให้ลูกน้องนอนข้างนอกหนูเอาไว้เฮ็ดงานมึง
เออ
แล้ว
ไม่ใช่ว่าให้เขาเข้าไปนอนแหละ
อืม
เอาอย่างนี้
นอนในร้านได้แต่ออฟฟิศเฮาปิดไว้
เต้มันไม่อยากมาอยู่ไงมันไม่ไปหนูว่าชวนมันตั้งแต่ที่มาอยู่ร้านแล้วแต่มันไม่ไป มันถ้าเกิด
อันนี้ต้องไปแล้วบอกมันถ้าไม่ไปมึงตายแน่
เออเนี่ยเขาดูเนี่ยมันก็หนีไปมันก็
โน่นโน่นมึงไปให้แตงไปบอกว่าอะไรของมึง
เออก็มาพูด
เออ
พี่นิดดู
ถ้า เกิดไม่ไปอยู่
เอง เองต้องแก้ก่อน
มันก็ไปเช่าห้องเล็กๆมันอยู่อ่ะที่แต่ก่อนหนูก็อยู่ห้อง3,000กว่าบาทต่อเดือน
เออเช่าห้องเล็กๆเนี่ยเออ
นั่นแหละเอาแค่นอน
นั่นแหละเอาแค่ไว้นอนเฉยๆ
หนูนอนไม่หนูอยู่
เสื้อผ้าหนูมาเปลี่ยน
เพราะมันเข้าไปบ้านมันก็ทะเลาะกับแม่มันมันก็
หนู
หนู
ไม่ถูกกับแม่มันอีก
เอาอย่างนี้หนูจะทำแบบ
หนู
หนูยอมจะทำตามที่ท่านบอกทุกอย่างชีวิตหนูจะเป็นยังไงเอา3ใบโอ้มีคุณของไพ่ที่
อธิษฐาน
อธิษฐานเอา
ยอมแก้ยอมอะไร
ยอมแก้จะทำตามจะสวดถอนและจะทำให้
อืมจะดี
หนูจะไม่นอนที่ร้าน 3ใบลูกแต่เขาออกมาแล้วนะแม่เขาออกมาแล้วนะว่าให้ทำตามที่บอกนะ
อืม
มันจะดี
อืม
หนูจะได้พักเสพสุขอีกรอบหนึ่งนะลูกแต่หนูเหนื่อยแต่ก็ไปได้เห็นนะการเงินจะได้พักเสพสุขเผื่อๆมันจะได้บ้านใหม่รถใหม่หรือได้อะไรใหม่ดีเห็นไหมแม่
อืม อืม
ขยับเถอะลูกเพราะว่าไพ่ใบนี้เขาบอกว่าจะขยับให้มีการขยับ
ให้มันได้หลายๆให้มันได้ไม่ดีมาให้
ขยับไปอยู่ตรงที่ว่าเห็นไหม แล้วไพ่ใบนี้เขาบอกว่า
มันเบิ่งให้
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงไพ่ใบนี้เห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้หญิง
นั่งตะเคียน
เขาเกื้อหนุนดีมากถ้าเกิดหนูทำถูกไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเขาเกื้อหนุนหนูดีมากไพ่ใบนี้เขาบอกว่าหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ใบนี้
เออ
บอก
สื่อกับจิตวิญญาณหรือสื่อกับสิ่งลี้ลับ
ถ้าให้จ้อยมาจ้อยทำสารตะเคียนให้เลยนะ
หนูจะมีจิตหนูจะรู้ของหนูว่าพี่นิดทักหนูมารอบนึงแล้วถูกไหมที่พี่นิดบอกว่าหนูจะเกิดอะไรขึ้นกันแล้วแต่หนูจะมีลางหรือมีเซนส์สังหรณ์อะไร
เชื่อไหม งูเห่า
ของหนูเองถ้าเกิดหนูไม่อยากอยู่หนูจะมีความรู้สึกว่ามันไม่อยากอยู่แต่ถ้าเกิดหนูอยากอยู่มันจะมีความรู้สึกว่าอยากอยู่นึกออกไหมเนี่ยไพ่ใบนี้คือคนที่มาสื่อจิตคือคนนี้
มันมีแกงเห็ดก็เลยตักแกงเห็ดมาให้กิน
มึงว่ามันเด็กน้อยเลยมันจะเงียบเอง
นะแม่นางตะเคียนนะเป็นผู้หญิง เจ้าที่ผู้หญิงเขาว่าอย่างนี้ไพ่ใบนี้เขา
เด็กน้อยเลยมันจะเงียบ
เป็นอย่างมันฮ้อนบ่
บอกว่าฟังพี่นิดนะคุณลูกสวยรวยเสน่ห์ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ
บ่แม่น บางในเพิ่นแล่นล้มเพิ่นเจ็บ
ไพ่ใบ
โอ้
มันเลยเงียบ
นี้ผู้หญิงคนนี้พูดดีได้ดี
เอาเดี๋ยวไปเมืองวันกันแน่มึงว่ามันจะหาย
เขาจะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิด
อืมบ่ สนใจ
ทำท่าโมโหนะ
อยู่ตลอดเวลาแต่พยายาม
เออ
ตอนแรกเบิ่งเนี่ย
พูดให้ดี
เวะอย่างเดียวเวะ
อ่อนน้อมถ่อมตนลูกเนี่ยเขาช่วยไพ่ใบนี้เขาบอกว่า
ย่าย่าย่าหนูเจ็บ
ถ้าเกิดไม่ใช่ผู้หญิงเกิดมาจากตระกูลจาก ไม่ร่ำรวยจากตระกูลก็จะต้องมีคนที่เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเห็นไหมแล้วหนูไปอยู่ถ้าเกิดหนูทำดีมันจะไปไหนถ้าเกิดหนูไม่ร่ำรวยจากตระกูลฟังพี่นิดนะหนูก็จะต้องมีคนเลี้ยงดูช่วยเหลือเห็นไหมเพราะไพ่นี้เขาคือเจ้าที่เขาเป็นอย่างนี้ราชตาเนี่ยที่เจ้าที่เขาจะให้เราก็คือแบบนี้หนูเข้าใจไหมลูกเนี่ยเขาให้แบบนี้หมายถึงผู้หญิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม อย่าเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวที่ให้เฮ็ดตั้งศาลให้บ่ฮื้อเฮ็ดจั่งใด
บอแม่สวดถอนสวดถอนออกเลยว่าต้องไปตั้งว่าต้องไปตั้งแล้วไพ่ใบนี้เห็นไหมหนูให้หนูประเมินเห็นไหมให้หนูประเมินเหมือนธุรกิจมันก่อขึ้นตั้งอย่างมั่นคงแล้วแต่เขาบอกว่าตอนนี้ถึงเวลาที่จะประเมินว่าจะเดินต่อไปยังไงขยับขยายเดินต่อไปยังไงเอาเลยลุยเลยพี่ขออีกใบหนึ่งพี่ลูกนึกถึงตรงนั้นแก้แล้วหนึ่งใบ
บ่ โอ้สวดถอน
มาหยิบมาเลยเปิดเลยลูกเปิดเลย เนี่ยเห็นไหมคนแสดงปฏิปักษ์ท้าทายทุกรูปแบบแต่หนูจะรอดหนูจะไปได้เนี่ยตอนนี้เหมือนกับเจ้าที่เขาท้าทายอยู่แล้วเนี่ย เอาเลยทำเลย
โอ้มันโจรกันสิบ่จักเนาะ
รุ่ง รุ่งเลยล่ะ
ตั้งแต่มันใหญ่มาหนูว่ามันสุด
ไปได้
เบิ
ลงหรอวะ
ดคักเบิดแหน่เบิดบ่แม่นน้อยๆเบิดเป็น
มันนอนมาได้เขาไม่ให้นอนห้ามนอนห้ามอยู่อาศัย เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่นิดไปแปดริ้วเดี๋ยวพี่เอมารับนิดอยู่แปดอยู่ที่ แปดริ้วก็ได้